ชาวบ้านฮือฮาเจอคตปลวกยักษ์ คอหวยไม่พลาดส่องเลขเด็ด ตีเลขคตปลวกยักษ์ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านฮือฮานะคะ เมื่อเจอกับคตปลวกยักษ์ขนาดใหญ่นะคะ เชื่อเป็นแร่ศักดิ์สิทธิ์หายากนะคะ เจ้าของนำมามอบให้วัดนาทวีที่สงขลานะคะ เพื่อเก็บรักษาไว้นะคะ ด้านคอหวยแห่ส่องเลขเด็ด ที่วัดนาทวีนะคะ อยู่ที่เลขที่ ห้าสิบห้า บ้านนาทวี หมู่ที่ สี่ ตำบลนาทวี อำเภอนาทวี จังหวัดสงขลานะคะ นายสุทินแท่นบำรุง นายกอบต.ตำบลทับช้าง อำเภอนาทวี บอกว่าได้นำคตปลวกนะคะ ซึ่งเป็นธาตุศักดิ์สิทธิ์ขนาดใหญ่มีน้ำหนักประมาณกว่า หนึ่งร้อย กิโลกรัมจำนวน สาม ก้อนมามอบให้กับทางวัดนาทวีนะคะ เพื่อเก็บรักษาไว้เป็นวัตถุมงคลแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์โคตรคตปลวกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ สำหรับคตปลวกนะคะ ที่พบนั้นเดิมอยู่ในเนินเขาธรรมชาติเป็นดินทรายไม่มีก้อนหินประเภทอื่นอยู่ในพื้นที่ โดยผู้ที่พบเป็นพระภิกษุจากสำนักสงฆ์เทพนิมิตตั้งอยู่ที่หมู่สิบตำบลทับช้าง เข้าไปพบโดยบังเอิญจึงได้ประสานมายังเกจิชื่อดังของอำเภอนาทวี แล้วก็ได้มอบหมายให้นายกอบต.ทับช้างทำการเคลื่อนย้ายมาที่วัดเพื่อทำการเก็บรักษาไว้ที่วัดนี้ต่อไปนะคะ นี่เลยนะคะ เป็นก้อนใหญ่แบบนี้นะคะ ขณะที่ชาวบ้านที่ชื่นชอบเครื่องรางของขลังนะคะ ระบุว่าคตปลวกเป็นแร่ที่มีความแกร่งเกิดจากธรรมชาติเมื่อเจริญเต็มที่แล้วกลับพบผิดธรรมชาติออกไป คือแทนที่จะเป็นดินธรรมดากลับกลายเป็นสภาพกลายเป็นหินนะคะ กลายเป็นเหล็กหรือไม่ก็ทองแดงเป็นของศักดิ์สิทธิ์อย่างหนึ่ง ซึ่งนับถือกันว่าเป็นของดีทางคงกระพันและก็ป้องกันอันตรายนะคะ เขาบอกว่าเป็นของหายากนะคะ ของคงกระพันหายากของขลังประมาณนี้นะคะ ทั้งนี้นะคะ หลังจากชาวบ้านทราบข่าวว่ามีคตปลวกยักษ์นะคะ เอามาเก็บไว้ที่วัดนาทวีนะคะ ชาวบ้านได้บรรดาคอหวย คนที่ชอบตัวเลขก็เดินทางมากราบไหว้ขอเลขเด็ดตามความเชื่อนะคะ ส่วนใหญ่จะนำเอาน้ำหนักและก็จำนวนก้อนไปเสี่ยงโชคนะคะ นั่นก็คือมีสามก้อนนะคะ แล้วก็น้ำหนักกว่าหนึ่งร้อยกิโลนะคะ นี่เลยนะคะ ศูนย์สามสามศูนย์ ชาวบ้านเขาบอกอย่างนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าหนึ่งสามศูนย์นะคะ ดูแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาได้จังหวะพอดีวันหวยออกเลยนะคะ ใกล้ๆวันหวยออกเลยนะคะ นี่เลยนะคะ ก็ขอให้ท่านได้ขอให้ท่านโดนนะคะ สวัสดีค่ะ